สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่างโอนะครับ ร้านบุญเจริญผลิตภัณฑ์นะครับ เราจะมาทำตัว ทำให้รถประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ รถผมก็เป็นเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะ Toyota ดี โฟร์ ดี Common Rail เนี่ยฮะ ตัวนี้เป็น สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ ก็ใส่เข้าไป ตัวนี้จะเป็น ท่อที่ออกมาจากหม้อกรองกรองอากาศนะครับ เข้าไปกับตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เป็นตัวด้านล่างจะสวมใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวปรับทิศทางลมนะครับ ทำให้ลมมันหมุนเป็นเกลียวเข้าไปในเครื่อง เขาบอกว่าลมจะ เข้าเครื่องดีขึ้น จะเผาไหม้สมบูรณ์ขึ้นนะครับ เอาไปมาใส่นะครับ ก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปประมาณนี้นะครับ ตัว ตัวที่ปรับทิศทางลมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เข้าไป แล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วนะครับ ก็ไขน็อตเข้านะครับ ไขน็อตเข้าไป ก็พอตึงๆมือนะครับ ถ่ายทั้งทั้งถ่ายทั้งจับกล้องนะครับ ก็เลยกล้องจะมุมมองอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ไม่มีใครมาเป็นมือกล้องให้นะครับ ขออภัยด้วย ก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่า จะประหยัดขึ้น หรือว่าจะเปลืองขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ใส่ประกอบเรียบร้อยก็เช็คความเรียบร้อยนะครับ ว่าใส่ถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็สามารถ ไม่ต้องจ่ายเงินแพงนะครับ ก็สามารถ ประกอบเองได้ง่ายๆนะครับ รถแต่ละรุ่นก็หม้อกรองอากาศก็จะแตกอยู่แตกต่างกันไปนะครับ แต่ละยี่ห้อนะครับ ก็ดูกันเอาเองนะครับ เราลองมา สตาร์ทเครื่องดูนะครับ จะเป็นยังไง ก็ต้องไปขับดูนะครับ อัตราการเร่งเขาบอกว่าจะจะดีขึ้นการแซงจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปขับดูนะครับ วันนี้ก็ ใครจะทำตามถ้าไม่รู้อะไรยังไงก็ คอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ